สวัสดีครับ วันนี้ จะพูดถึง สิ่งที่คนไทยสามารถสังเกตเห็นได้ และก็เชื่อว่า ทุกคนได้เห็นแล้ว นะครับว่า ประเทศไทยเรา มีความถดถอย นะฮะถดถอย ทั้งการบ้านการเมืองเศรษฐกิจ จิตวิญญาณของคนไทย หรือยิ้มสยามก็หายไป เดี๋ยวนี้คนไทย แตกแยก แบ่งประเภทกัน เราไม่เหมือนเดิมอะนะฮะ แล้วยิ่งมี งานประชุม ชาติ นะฮะประชาธิปไตยแล้วประเทศไทยไม่ได้ รับเลือก มันก็ชัดเจนว่าประเทศไทยเราตกต่ำไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่ประเทศไทยตกต่ำมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องปลายเหตุที่เราเห็นนะฮะเราจะ คือประเทศไทยเราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเสมอ นะเราไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุ เราไม่นิยมแก้ต้นเหตุเลย ปัญหาเราเลยสะสมกัน มาตลอดเวลา นะ เราไม่ได้แก้ ที่ต้นเหตุต้นราก ไปแก้ปลายเหตุกันทั้งนั้น อาการที่เราเห็น อย่างเช่นประเทศไทยไม่ได้รับเลือกอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็คิดว่าเป็นเพราะ รัฐบาล เรา เป็นเผด็จการ แล้วก็ไปสนับสนุน พม่าอย่างนี้นะฮะ เราก็ ขัดแย้งกับเด็ก อะไรเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นปลายเหตุอ่ะ มันไม่ใช่สาเหตุนะครับ ดังนั้นประเทศไทยในแก้ปัญหาไม่จบ แล้วก็สร้างปัญหาให้ตัวเองติดกับดักตัวเอง มายาวนานตั้งแต่ 2475 ตั้งแต่ 2475 นะฮะจนถึงบัดนี้ เรียกได้ว่า 89 ปีก็คือ 90 ปีนั่นเอง นะครับ ไอ้ปัญหาอย่างเงี้ย มันถึงจุด ที่เราต้องแก้แล้วล่ะถึงเวลา นะฮะ ต้องแก้ไข เราอยู่ในขั้นวิกฤต แต่เนื่องจาก เราเป็นประเทศลอมชอม ความวิกฤตมันไม่รุนแรงแต่มันซึมลึกอ่ะมันก็เจ็บเหมือนกันแต่มันไม่ได้เจ็บแบบจี๊ดมันเจ็บแบบ ทำไมประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้เป็นคำถามที่ท่านถามนั่นแหละครับ ทำไมมันเดินมาถึงจุดนี้ แล้วสาเหตุมันไม่ได้มาจากเหตุการณ์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่มันปรากฏมันเป็นแค่ปลายเหตุ แต่สาเหตุของมันน่ะ สาเหตุของมันเวลาพูดไปคนไทยก็ไม่เข้าใจอีกเพราะว่าไม่มีความรู้ เขาไม่ให้รู้อ่ะเวลาพูดไปก็มันก็เลยแก้ปัญหาไม่ได้ไงเพราะประชาชนไม่รู้ว่าอันนี้คือสาเหตุ เราฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ฟังแล้วเฉยๆ เช่นผมบอกว่า ประเทศไทยเราอ่ะใช้ลัทธิ รัฐธรรมนูญ ประเทศไทยไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตย เราไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ แล้วไปเขียนในรัฐธรรมนูญเขียนสั่งให้รัฐธรรมนูญสั่งให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย <laughs> เราเข้าใจผิดกันอย่างเงี้ย เราเขียนอะไรไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่เป็นหรอกครับ นะ ประชาธิปไตยมันเกิดจากรัฐธรรมนูญ ไม่มีไม่ได้อันนี้คือกฎเกณฑ์นะฮะเป็นสิ่งที่เป็น สัจธรรมอ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของ รัฐธรรมนูญจะมาสร้างประชาธิปไตยไม่ใช่นะครับ ประชาชนต้องสร้าง ประชาธิปไตยเองก่อนแล้วรัฐธรรมนูญเขาจึงมาทำทีหลัง รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการรอชาติพันธุ์สีผิวนั้น สร้างประชาธิปไตยของตัวเองก่อนซึ่งมันก็มี4ข้อ ส่วนข้อที่5นั้นมันเป็นการ พิธีการที่จะหาตัวแทน มาทำให้4ข้อ มาตอบสนอง4ข้อ แต่4ข้อนั้นอ่ะประชาชนต้องใช้เป็น ใช้เป็นฝึกเป็น ฝึกการใช้เป็น นะ ผมไม่ได้ทำผังไว้ให้เรียบร้อยแล้วไว้ให้ประชาชนได้ดูเข้าใจง่าย แล้วจริงๆมันก็เข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับไอ้4ข้อเนี่ยเข้าใจแล้วท่านเอาไปใช้กับโปรเจกต์ไหนก็ได้โครงการไหนก็ได้ประเด็นไหนก็ได้ เรื่องไหนได้หมดเลยและแก้ปัญหาได้อย่างรุ่ล่วงเร็วไวและเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเลยเพราะประชาชน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยใช้อำนาจอธิปไตยนั้นนะ แต่จริงๆแล้วประชาชนไม่ได้ใช้เลยอำนาจอธิปไตยอ่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยครับเขาไม่ให้ใช้อ่ะ นะไอ้ที่ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งนั่นก็ ต้องเรียกว่าเรามีอำนาจอธิปไตยอยู่กับตัวเนี่ยนะแต่เราไม่รู้มันมีอยู่ที่ตัวนี่แหละครับ คือเมื่อประเทศออกจากวงออกจากไอ้ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับออกมาปุ๊บเนี่ย อำนาจที่ เป็นอำนาจ อธิปไตยสูงสุดของประเทศที่อยู่ที่พระมหากษัตริย์พระองค์เดียว เมื่อ ยกเลิกระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปแล้วเนี่ย อำนาจอธิปไตยมันมาอยู่ที่ประชาชนเลย มาอยู่ที่ประชาชนเลยนะครับกระจายมาที่ประชาชนทันทีนะครับ เสร็จแล้วอำนาจนะจึงไปแบ่งเป็น3ดุลก็คือบริหารนิติบัญญัตินะฮะ เป็นแบบนั้นนะครับแล้วประชาชนก็ไปใช้ประชาชนเป็นผู้ถือดุล ไอ้นิติก็คือไปเลือกสสเพื่อเข้าไปทำหน้าที่ในรัฐสภาออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ต่อประชาชน ประชาชนเป็นผู้ถือดุลนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ ประชาชนไม่ได้ใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองสั่งอะไรเลยเพราะว่าเขา บอกให้ไปเลือกโจรใส่สูท เราก็เลือกโจรใส่สูทกัน แล้วก็ มานั่งดูผลงานหรือการบริหารประเทศของโจรใส่สูท ไม่ถูกใจก็ ไปร้องหรือไปบอกว่าก็โดนตีกลับมา แล้วเขาไม่ค่อยทำตามที่ท่านนั่นหรอกนะครับ เนี่ยคือการที่ท่านมีอำนาจอธิปไตยแต่ใช้ไม่เป็น ได้ถูกใช้คำว่าถูกหลอก ให้ไปเลือกโจรใส่สูท เราก็เลือกกันมา ไอ้แบบเนี้ย ท่านฟังแล้วท่าน ประชาชนฟังก็ไม่เข้าใจอยู่ดีไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันยังไง มันก็ต้องไปเลือกทุกคนต้องไปมีหน้าที่ไปเลือกสส ก็ต้องไปเลือกผู้แทน แล้วไง ก็ต้องบอกว่า มันเป็นพิธีการนะแต่ไม่ใช่หลักประชาธิปไตยนะครับนี่แหละที่ท่านไม่รู้เป็นพิธีการที่จะหาตัวแทน นะไปใช้ ทำแทนท่านแล้วท่านจะใช้ตัวแทนก็ต่อเมื่อตัวแทนนั้นเสนอมาว่าจะทำอะไรให้กับท่าน อันไหนถูกใจท่านท่านก็ไปเลือก กลุ่มนั้นตัวแทนนั้นไปทำแทน นะครับ การเลือก มันก็เป็นแต่อำนาจอธิปไตยอยู่ที่ท่านนะครับ <laughs> อยู่ที่ท่านหมดท่านเพียงแต่ ไปเลือกเขาไปทำแทนเหมือนท่าน ให้หนังสือ มอบอำนาจมอบความยินยอมหรืออะไรมันมีหนังสือที่ ให้ไปแล้วไปทำหน้าที่แทนเราแต่อำนาจอยู่ที่เราอยู่อำนาจอยู่ที่เรา เหมือนกันอำนาจอธิปไตยอยู่ที่ท่าน แต่ท่านไปเลือกตั้งเพื่อมอบให้นี้ไปทำแทน ก็เป็นผู้ไปทำแทนท่าน ทำไม่ถูกใจท่านก็มีสิทธิ์ปลดมีสิทธิ์ยกเลิกได้ รัฐบาลก็เอาลงได้หมด แต่เนื่องจาก ใช้ไม่เป็นไงสั่งไม่เป็นสั่งมีอำนาจที่แต่จะสั่งไม่เป็นว่าจะทำเอารัฐบาลลงยังไง ได้แต่ไปปะทะ ประท้วงปะทะ เมื่อประท้วงปะทะก็โดนปราบเลยครับเพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ปราบเพราะรัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการนะ สิ่งที่ท่านไม่รู้คือรัฐธรรมนูญทุกฉบับเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการ มันเขียนแบบเผด็จการมันสร้างขึ้นมาแบบเผด็จการท่านไม่รู้ตรงเนี้ยนี่แหละ ตรงเนี้ย ก็ต้องถูกปราบ นะ แต่ตัวเองมีอำนาจอธิปไตยแต่ใช้ไม่เป็นไม่รู้ว่ามีด้วยดังนั้นผมจึงมา บอกวิธีใช้อำนาจอธิปไตยใช้ให้เป็นและสั่งงานเป็น อย่างสบายๆง่ายๆไม่ต้องไปต่อสู้ประท้วงอัดรัฐบาล เพียงแค่ท่านทำตามสเต็ปที่ผมให้ รัฐบาลก็ไปโดยปริยายอย่างง่ายดายนะครับเพียงแต่เราไม่รู้เทคนิค เท่านั้นเอง ดังนั้นผมจึงมา เชิญชวนนะฮะ เชิญชวนนะฮะชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธนี่แหละครับมาเป็นผู้ปกครองตนเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง ดังนั้นงานของผมนี่เป็นงาน สร้างชาวพุทธ มาปกครองตนเองด้วยระบบระบอบการปกครองใหม่ ซึ่งทำให้เกิดรัฐพุทธขึ้น ฟังใหม่อีกทีนะฮะ งานของผมนี่เป็นงาน เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบระบอบของประเทศไทย เพราะว่า เข้าสู่ยุคร.10แล้วจะต้องเปลี่ยนยุคใหม่ตามพระโบราณ ปยุคศรีอยุธยาเขาลิขิตไว้พระพุทธโฆษจารย์ลำไยตอนนี้มาถึงแล้วรัชกาลที่10มันก็ถึงจุดต่ำสุดของประเทศอ่ะย่ำแย่ไปหมดอะไรก็แย่ไปหมด หมดสภาพอ่ะ มันก็ถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนต้องทิ้งของเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ก็ตรงตามที่พระว่ามา ก็1 ถึง 9รัชกาลก็ตรงมาตลอดแล้วสมัยรัชกาล10จะไม่ตรงแล้วก็ตรงก็เนี่ย มันก็เริ่ม ถึงจุดที่จะต้องทิ้งหมดทุกอย่างของประเทศไทยทั้งระบบระบอบการปกครอง ไม่ใช้ตัวแทนแล้วไม่ใช้บริการตัวแทนแล้วนะ เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่หมดมันจะเข้าสู่ยุคสกาวิไลไง ท่านต้องรู้อันนี้ประชาชนไทยทั้งหลายทุกท่านเราอยู่ในยุคร.10ซึ่งมันมีชื่อ ของแต่ละยุคแล้วมันก็เป็นไปตามอย่างนั้นมาตั้ง9สมัยมันก็ตรงหมด เมื่อถึงงาน10มันก็ตรงด้วยสิ ประเทศไทยก็กำลัง หมดสภาพแล้วอ่ะ การเลือกตั้งประชาชนก็เบื่อแสนเบื่อไม่อยากมีใครเลือกแล้วตัวแทนก็หน้าเก่าๆเดิมๆอ่ะท่านจะเลือกมาทำไม นะ เรียกว่าท่านพอกันแล้วอ่ะดังนั้นมันต้องมีของใหม่มา มันก็ตรงตามยุคสมัย ยุค สกาวิไลต้องมีของใหม่กันนี่แหละครับผมก็จึงมาเสนอของใหม่ นะครับ เป็นการปกครองที่ชาวพุทธปกครองตนเองเป็นระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบ นะดังนั้นงานผมเป็นงาน ชาวพุทธ เป็นผู้ตื่น ผู้รู้ผู้เบิกบานที่ปกครองตนเอง จึงเกิดระบบระบอบใหม่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะเกิดเป็นรัฐพุทธ ที่เป็นชาวพุทธปกครองตนเอง ด้วยหลักมนุษยธรรมอันเนี้ย นะฮะ งานผมเป็นแบบนี้ ดังนั้นขอเชิญชาวไทย เตรียมตัวพบเส้นทางเดินใหม่ที่จะเดินไปสู่ การเป็นรัฐพุทธที่ประชาชนปกครองตนเองได้ด้วยระบบระบอบ ธรรมาธิปไตย ซึ่งพระพุทธเจ้าให้การปกครองมา3แนวทาง อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยอัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยนั้น โลกเขาใช้กันอยู่แต่เป็นแบบเดรัจฉานใช้ คราวนี้เราจะใช้ตรงกลาง นะเพราะทางสายกลางเป็นหลักของศาสนาพุทธ ก็ใช้การปกครองทางสายกลางนะครับก็คือธรรมาธิปไตยนั่นเองซึ่งใช้หลักมนุษยธรรม ดังนั้นงานผมจะประกาศระบบระบอบการปกครองใหม่ที่เรียกว่า Absolute Humanity Regime ก็คือระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์นั่นเอง ตอนนี้อยู่ในสวนสาธารณะกำลังจะต้องเคารพเพลงชาติ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ